ก็งานเมื่อวานใช่ไหมคะ เป็นงานวันที่ 14 กุมภาใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนข้างนอกอ่ะ ก็จะรู้ในระดับเรื่องของคนข้างนอกว่าเมื่อวานคือวันวาเลนไทน์ใช่ไหมวันแห่งความรักเราต้องไปทำกิจกรรมนั่นโน่นนี่ให้กับคนที่เรารัก แต่เมื่อวานนะคะก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่ง มีหัวใจรักพระพุทธศาสนาค่ะ จริงๆแล้วการที่เราไปแสดงออกความรักกับ แค่คนสองคนมันเป็นความรักที่เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นความรักที่แคบๆแต่งานเมื่อวานเนี้ยค่ะทำให้เห็นว่า หลายเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ใช่ไหมคะ ถ้าเราสังเกตดูพี่มองดูว่างานมาฆะค่อนข้างเป็นงานที่สากลนะคะ เราได้มามอบความรักให้กับ คนที่มาร่วมงานรวมทั้งตัวเองด้วยค่ะ ความรักให้กับตัวเองคือให้ ใจของเราเนี่ยได้กลับมาอยู่ที่ตั้งดั้งเดิม ของใจของที่เดิมของเราอะค่ะ ได้กลับมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็มานั่งสมาธิรวมกันนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่พระเดชพระคุณหลวงพ่ออยากให้เกิดขึ้น อยากให้มีสาธุชนมานั่งเต็มลานธรรม แล้วเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ใช้ความทุ่มเทอะค่ะ ทั้งแรงกายแรงใจอะค่ะ ทั้งสติปัญญาความสามารถปฏิภาณไหวพริบทุกอย่างเลย แก้สถานการณ์เฉพาะหน้า ถ้าเราลองนึกย้อนกลับไปอะค่ะ ทั้งวันที่เราเตรียมงาน ประชุมซักซ้อม ดูพื้นที่ รวมทั้งวันงานจริงๆแล้วที่เราได้ดูแลสาธุชนนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นแล้วก็เก็บงาน มันคือภาพความประทับใจของเราค่ะ ก็อยากให้น้องๆอะค่ะ ได้เก็บภาพความประทับใจตรงนี้ไว้ค่ะ ก็ พูดอะไรดี <laughs> อีก ก็สำหรับงานเมื่อวานนะคะ จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของเราทุกคนนะคะ จริงๆแล้วเรามีความสามารถนะคะ แต่อยู่ที่ว่าความสามารถแต่ละคนอาจจะถูกดึงออกมาใช้ได้ ไม่หมด ทางแต่ละด้านนะคะ แต่พอเรามารวมกันแล้วค่ะ ครบ 100% แต่เราเอาความสามารถของทุกคนนะที่มีอยู่เอามารวมกันนะคะ ก็สามารถทำให้งานประสบความสำเร็จออกมาได้ด้วยดี ก็งานเมื่อวานนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในงานนะคะ อาจจะด้วยแบบอารมณ์ตรงที่เราเครียดหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากให้น้องๆติดเอาไปติดในใจนะคะ บางทีพี่สั่งงานไปหรือว่าพูดในหน้างานนะคะ ก็มันก็แค่ตรงงานนะคะ พองานเลิกแล้วก็ให้เรากลับมาเหมือนเดิมนะคะ มารักกันเหมือนเดิม เราจะไม่โกรธกันตรงนั้นนะคะ ก็ อย่าคิดอะไรมากนะคะคำพูด พฤติกรรมอาการคำสั่งบางครั้งตอนที่มันเร่ง บางทีไฟมันต้องร้อนนะคะถึงจะไฟที่มันลนลงไปในเหล็กมันต้องร้อนมันถึงจะตีออกมาเป็นมีดได้ใช่ไหมคะถ้ามันไม่ร้อนแรงพอ มันมีดนะ <laughs> บางทีมันต้องมีจังหวะนั้นค่ะน้องมันจะมีความนุ่มนวลอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ บางทีมันต้องมีบ้างในคำนั้นในคำพูดนั้นกริยานั้นอาจจะไม่ถูกใจไม่ชอบใจไม่โดนใจเราในตอนนั้นนะคะก็อย่าได้ถือสา เพราะว่าพี่ยังไม่เป็นคนไม่ผูกโกรธไม่ได้คิดอะไร พอจบตรงนั้นแล้วก็จบอะไรเงี้ยค่ะ ก็สำหรับงานเมื่อวานนี้ค่ะก็อนุโมทนาบุญกับน้อง
โอ้ อนุโมทนาบุญกับพี่แอมด้วยนะคะ
พอยัง